ทำนายความฝัน ฝันว่า ฝันว่าเห็น เห็นคนถ่ายแบบแปลว่าอะไร ฝันว่าเห็นคนถ่ายแบบแปลว่าอะไร วันนี้เราก็จะใช้ไพ่ ใช้ไพ่ทาโร่ต่างประเทศเปิดดวงนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ต่างประเทศเปิดดวง วันนี้มีมงกุฎ ฝันว่าถ่ายแบบแปลว่าอะไร ฝันว่าถ่ายแบบ ฝันว่าถ่ายแบบเลขนำโชคก็คือ ห้า สาม สาม ห้า ฝันว่าถ่ายแบบเนี่ยนะ อืม ก็ ฝันเห็นคนถ่ายแบบแปลว่า เออชีวิตของคุณน่ะ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ คือตัวคุณน่ะ คือตัวคุณน่ะ ยังใช้ชีวิตแบบซ้ำซากจำเจอยู่ คุณยังใช้ชีวิตแบบ เออซ้ำซากจำเจยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ จะเซอร์ไพรส์นะ จะได้ของขวัญของฝากค่ะ จะมีคนรู้จักเอาของขวัญของฝากมาให้ จะได้ข่าวดีจากทางไกลนะ จะได้ข่าวดีจากทางไกล มหาเศรษฐีค่ะ ก็ฝันเห็นคนถ่ายแบบแปลว่า ธุรกิจการงานการค้าการเงินของท่าน ธุรกิจการงานการค้าการเงินของท่านก็จะเจริญรุ่งรุ่งเรืองดีนะ แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วอ่ะมีสิทธิ์ได้ คนที่แต่งงานแล้วมีสิทธิ์ได้บุตร มีคนคิดร้ายนะคะ มีคนคิดร้ายต้องระวังเกี่ยวกับพวกคุณไสยมนต์ดำนะคะ เลขนำโชคก็ ห้า สาม สาม ห้า ค่ะ